สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาเล่นอันนี้อย่างที่บอกไว้ คลิปแรกนะคะค่ะจะมาเล่นจะมาเล่นอะไรดีโกโม โอเค ฉันอยากรู้ว่าสเปซทำจากอะไร มันช่างใหญ่โตมันช่างน่าเล่นมันช่างดูดี มันช่างอยากกินแต่ดันกินไม่ได้ ฉันอยากฉีดฉันจะฉีดให้กล้องดู มันนิ่มมาก สนุกร่าเริง ฉันอยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไรฉันอยากต้องฉีดให้ไปไกลๆฉันอยากลองฉีดทางซ้ายฉันอยากลองฉีดทางขวาฉันอยากลองฉีดเป็นหิมะ โอ้ ฉันสนุกกับสเปรย์ที่มีหลายรสแต่ฉันอยากชอบเล่นอันนี้ฉันอยากเล่นตาระฉันไม่เคยเล่นมานาน และมันผ่านคริสต์มาสมาแล้ว ฉันฉีดทางขวาฉันฉีดทางซ้ายฉันฉีดข้างบนให้เป็นหิมะ ฉีดไรค่ะมันก็คงสนุก สนุกจริงๆอยากฉีดไปทางขวา อยากฉีดไปทางซ้ายอยากฉีดขึ้นไปข้างบน อยากฉีดไปลายอยากฉีดไปลาย ฉีดจนอยากเล่นเยอะๆฉันฉีดสนุกฉันนี่โอเค ฉันฉีดฉันชอบฉันอยากเล่นเรื่อยไป ใกล้จบแล้วก็เติมคำนี้เลยไป ฉันอยากฉีดทางขวาฉันอยากฉีดทางซ้ายฉันอยากฉีดขึ้นไปข้างบนฉันอยากฉีดซ้าย ฉันอยากฉีดขวาฉันอยากฉีดทั่วไปเลยแล้วคราวนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะฉีดหมดเลย เป็นยังไงบ้างคะกับการเล่นของปาล์ม ก็เล่นสนุกมากๆเลย เพลงปาล์มแต่งได้สดๆเลยนะคะ อยากร้องอะไรก็คือร้องเลย ฉันอยากฉีดทางขวา อยากฉีดทางซ้ายฉันอยากไปทั่วโลกเลยถ้างั้นก็ต้องเล่นให้สนุก สนุกสุดๆไปเลย ไปแล้วนะ ขอไปแล้ว ฉันไม่อยากเสียเวลา ถึงจะสามนาที มันก็นานเกินไป มันก็สามนาที ตอนนี้ก็อยากฉีดไปทางซ้ายก่อน ทางขวา อยากฉีดทั่วก่อน และอยากฉีดเป็นวงกลม และอยากฉีดให้กล้อง ใกล้หมดแล้ว บ๊ายบาย